นี่ครับวันนี้ถือว่าทำสำเร็จแล้วนะครับพี่แมวสำหรับภารกิจการเดินเท้าพิสูจน์รักไปหาพี่ยุแฟนสาวที่พบเจอกันใน TikTok นะครับปรากฏว่าพี่ยุก็บอกว่าเนี่ย มาหาเนี่ยถ้าเดินมาได้เนี่ยจะไม่เอาสินสอดทองมั่นเลยสักบาทเดียวปรากฏว่าพี่แมวครับหนุ่มใหญ่คนนี้เนี่ยก็ตัดสินใจเดินเท้าประมาณ หนึ่งพันสองร้อย กว่ากิโลเมตรไปหาพี่ยุที่สตูลจริง วันนี้ สิบสี่ กุมภาพันธ์วันแห่งความรักนะครับวันวาเลนไทน์ พี่แมวเดินไปถึงสตูลเรียบร้อยครับพิสูจน์ ความรักที่มีให้กับพี่ยุนะครับก็ได้พบกันแล้วนะครับปลื้มปริ่มในความรักและแฟนคลับเนี่ยยังใจป้ำมอบรถยนต์ให้อีกตั้งหนึ่งคันนะครับ เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะครับที่ในโลกออนไลน์เนี่ยกำลังสนใจกันเป็นอย่างมากครับเรื่องราวของลุงแมวหรือนายสุเทพพร้อมจิตครับอายุ ห้าสิบหก ปีเป็นชาวจังหวัดนครนายก ลุงแมวตัดสินใจออกเดินเท้าระยะทาง หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตรเพื่อพิสูจน์รักแท้กับนางสาวธนาภาเขียวอ่อนอายุ ห้าสิบหก ปีครับเป็นชาวอำเภอทุ่งว่าจังหวัดสตูล ให้ถึงทันในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ก็คือวันนี้ตรงกับวันแห่งความรักหรือว่าวันวาเลนไทน์ ระหว่างทางก็มีแฟนคลับครับคอยให้กำลังใจมอบของขวัญเป็นกำลังใจให้กับลุงแมวนะครับจนสามารถทำภารกิจวันนี้เนี่ยได้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี เนี่ยครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยเรียกได้ว่าภารกิจเรียบร้อยสำเร็จนะครับเวลาประมาณ เก้าโมงครับลุงแมวเดินไปถึงที่หน้าที่ทำการอำเภอทุ่งว่า และได้พบเจอกับพี่ยุสาวสตูลเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยวินาทีที่ทั้งคู่พบกันเนี่ยโผเข้ากอดกันเพื่อแสดงความรัก โดยล้อมรอบไปด้วยสักขีพยานที่มารอรับนะครับบริเวณนั้นร่วมแสดงความยินดีและปลาบปลื้มกับความรักของทั้งคู่โดยทุกคนภายในงานนะครับต่างสวมเสื้อสีชมพูเหมือนกันด้วยครับ จากนั้นนะครับคุณผู้ชมทางด้านนายอำเภอทุ่งหว้านายณรงค์หนูเนียมนะครับและแขกผู้มีเกียรติเนี่ยทำพิธีจดทะเบียนสมรสประกาศว่าทั้งคู่เนี่ยได้เป็นสามีภรรยากันอย่างถูกต้องตามกฎหมายสร้างความปลื้มปิติยินดีให้กับผู้เข้าร่วมเป็นสักขีพยานและร่วมแสดงความยินดีกับคู่รักในครั้งนี้นะครับและมีรายงานว่าแฟนคลับของลุงแมวเนี่ยนะครับมีการมอบรถยนต์หนึ่งคันเพื่อเป็นของขวัญในวันแต่งงานที่มีมานะอดทนแสดงความรักอันยิ่งใหญ่ของคนทั้งสองคนด้วยครับ